ไหนปี้เนาะ ปี้เร็ว เฮ้ปี้ เฮ้ปี้ ปี้ นี่ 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 เข้าบ้านนี่ นี่ นอนเปลนะ นอนเปลเร็ว โปรดนอนเปลแล้วเด้อ นี่ นู่นเย้สาวหลับปู้น นู่นเย้นอนหลับแล้วก่อน แน่ เย้ยิ้มกัน ยิ้มเร็ว ปื้มเอ้ยน้อง น้องปื้ม ปื้มเอ้ย ปื้มเอ้ย เย้หลับแล้ว ไอ้ปี้เนาะ โอ้ ปี้จะนอนเปลนี่ ปี้โปรดจะนอนเปล โปรดเอ้ย จ๊ะเอ๋ ปี้โปรด จ๊ะเอ๋ นี่ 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 เขานี่ โปรด นี่โปรด แต่ เอ๊ะ หยัง ปี้ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ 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 ชอบนอนเปลกาน้อง หืม โปรดชอบนอนเปลกา จ๊ะเอ๋ ปี้โปรดชอบนอนเปลเนาะ แต่ โปรดชอบนอนเปลกาครับ หืม ชอบนอนเปล แต่ เออ แต่ นี่อารมณ์ดีนั่น นี่ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานเร็ว โปรดยิ้มหวานเร็ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ก็เร็ว ปั้นปุ้นปี้ ปุ้นเย้หลับปุ้น นั่น พอเย้นั่นดู เย้หลับบ่ตื่นแต่หั้น ดู เอ๊ะ เนาะ จ๊ะเอ๋ โปรดเอ้ย โปรดเอ้ย จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ปี้โปรด ปี้โปรด โปรดเอ้ย อารมณ์ดีนะนอนเปลนี่ หืม ฮะ โปรด โปรดอารมณ์ดี แต่ ปี้โปรดอารมณ์ดี นอนเปลอารมณ์ดี เนาะ ปี้โปรดอารมณ์ดีแต่ หืม หืม ไหน ไหน ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน อะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ ปี้โปรดเอ้ย เฮ้ โปรดเอ้ย ปี้โปรดครับ เอาละ เย้ตื่นละโปรดเฮ้ย เย้ตื่นละ ปุ้น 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 เย้ตื่นละ นั่นหันกอปุ้น เย้หิวแอมก้าเนาะ แต่ เย้หิวแอมก่อครับ ถามเย้ดอก เย้หิวแอมก่อ ไปถามเย้เร็ว เร็วไปเร็ว เย้หิวแอมก่อครับ ไปถามเย้ไป เร็ว เนาะ เย้หิวแอมก่อครับ ถามเย้ไป ฮะปี้ เย้หิวแอมก่อครับ แต่ หิวแอม แอม บอกเย้ไป ปี้โปรดกิ๋นแอมแล้วเนาะ โปรดกิ๋นแอมแล้ว แต่ โปรดกิ๋นแอมแล้วยัง กิ๋นแล้วครับ กิ๋นแล้วครับ แน่ เอ๊ะ เปิ้นว่ามีอารมณ์ดีนะวันนี้ ไปนอนเป๊กะ ฮะ โปรดนอนเป๊แหละ อารมณ์ดี มันก็ แหม เย้หลับบ่ตื่นแต่ปี้เฮ้ย นี่ มา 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 ปี้อารมณ์ดีกา ปี้อารมณ์ดี แต่ นอนเป๊อารมณ์ดีแต่ ปี้โปรด โปรดอารมณ์ดี ได้นอนเปลเนาะ นี่ หื้อป้อกุยหื้อนี่ นี่ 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 อารมณ์ดีแต่ แต่ เอ้ เอ้ เย้เริ่มตื่นแล้วปี้เฮ้ย ปูนปูน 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 รถหยัง รถหยัง รถไฟ น่ะ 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 เนาะ ปี้โปรดหิวแอมก่อ กิ๋นแอมก่อ ปูนปูน อะ ปูนปูน ปูนปูน โอ้ เย้หลับเหมาะนะ ครับ เย้หลับเหมาะ ปี้โปรด โอ้โห โอ้ โอ้ เย้หลับเหมาะแต่ นี่ เขากุยอู้อารมณ์ดีน่ะ แต่ ฮะ กุยอู้อารมณ์ดีแต่ ฮะ แม่นก่อ ฮะปี้ ยายหลับเหมาะปี้เขา ยังบ่ตื่นนั่นน่ะ นี่ ดูเขาเย้ยดู ยายหลับเหมาะแต่ ฮะ ปี้ปอด ปอด ยายหลับเหมาะ ว่าหามใช่เหรอ ยายตื่นเร็ว ไป ดู บอกให้ยายตื่นไป ดู ฮะ ฮ้องยายตื่นมากิ๋นแอมเนาะ แต่ กิ๋นแอมเนาะ ฮ้องยายตื่น ฮ้องยายตื่นแล้ว ฮ้องปื้ม ฮ้องยายปื้มตื่นแล้ว ยายปื้ม ทานนม ไป เนาะ ยายปื้มทานนม แม่นก่อปี้ ยายปื้มทานนม ไปฮ้องยายเร็ว ไป ไปเลย ฮ้องยายกิ๋นนมเนาะ แต่ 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 เอาอู้คนเดียว แต่ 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 อ้าว ยามาแล้ว ยามาหาแล้ว
ขี้อู้
นั่น
ใผขี้อู้วะ ฮะ
ยามาหาแล้ว ยาแก้วมาหาแล้วเด้อ
ใผขี้อู้
นะฮะ ไอ้ปี้กะ เย
เสียงแก๊สดังน่ะ ให้
เยหลับปุ้น ก็เยนอนตุ้ยนุ้ยปุ้น แต่ละแต่ละแต่ แต่ละแต่ละแต่ แต่ละแต่ละแต่
ใผขี้ไห้วะ
น่ะ น่ะ
ใผขี้ไห้
นั่น ยายว่านั่น
ฟังเสียง ใผขี้ไห้
นั่น
ใผขี้ไห้วะ ก็จ๋ำเสียงได้ หูมันดีนะไอ้หมอน ฮะ ใผขี้ไห้ โอ้ กุ้ยแก๋งหน่อไม้มันกิ๋นก่อนี่
ฮะ
เว้ย
อู้ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ไอ้ขี้โว คนขี้โว คนขี้โว ไอ้อ้วนขี้โว แต่ขี้โวก่อ ไอ้ขี้โว ขี้โว ไอ้โปรดขี้โว แน่ พี่โปรดขี้โว แน่ เออ เออ
ขี้อู
ขี้โวนี่ ขี้โว คนขี้โว นี่ คนขี้โว โวก่อ เอ๊ะ โปรดขี้โวก่อ แน่ โปรดขี้โว คนขี้โว
รู้จักไปที่ไหนมาขี้อู ฮะ ขี้อูเนี่ย เอาไหนมา ฮะ แต่
โปรดโวก่อ ไอ้ปี้โวก่อ
อยากมาใหม่กิน
ไอ้ปี้ขี้โวก่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึง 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 เอาละโปรดให้ปี้ เย้ยเริ่มตื่นแล้วเด้อ เย้ยตื่นแล้วเด้อ เอาแล้ว เย้ยตื่นแล้ว โปรดง่วงแล้ว ตื้อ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  พี่โปรดจอมโว เนาะ ไอ้ปี้หินแอมก่อ แหม อารมณ์ดี นอนเปล แน่ แน่น แน่ แน่น โปรดอารมณ์ดีแหละ นอนเปลแต่ ฮะ ปี้โปรดอารมณ์ดีแก่ แหม ครับ โปรดอารมณ์ดีแหละ ปี้โปรดอารมณ์ดีแต่ ได้นอนเปลอารมณ์ดีนู่นนี่ อะหยัง อะหยัง จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ พี่โปรดสวัสดีครับเร็ว